แม่แตงโมไม่เชื่อลูกพลัดตกเรือ เผยจุดสงสัยคืนเกิดเหตุ ตอบปมมือถือ เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางพนิตาสิริประยุทธโยธิน อายุ หกสิบสอง ปี แม่ของแตงโม นิดา พัชรวีระพงษ์ ดารานักแสดงสาวชื่อดัง ได้เดินทางมาถึงสภ.เมืองนนทบุรี เพื่อมาสอบปากคำเพิ่มเติมตามที่ตำรวจได้นัดไว้ ขณะเดียวกันนั้นเจ้าหน้าที่ก็ได้แจ้งว่าพบศพแตงโมบริเวณท่าน้ำพิบูลสงครามหนึ่ง นางพนิตากล่าวก่อนที่จะขึ้นไปพบตำรวจว่า ขณะนี้ทราบแล้วว่าเจ้าหน้าที่ได้พบศพลูกสาวแล้ว แต่ตำรวจได้นัดไว้ เดี๋ยวขอคุยกับตำรวจก่อน แล้วค่อยไปดูลูกสาว เพราะยังมีหลายเรื่องที่คาใจอยู่ เรื่องการว่าจ้างไปถ่ายแบบบนเรือ ซึ่งติดใจทุกเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องการจ้าง ต้องสอบสวนให้รู้ว่าใครเป็นคนจ้างไปถ่ายแบบในเรือ แม่ไม่เชื่อว่าเป็นการไปกินข้าวกันตามปกติ เพราะน้องโมแต่งตัวสวยมากเลย ชุดที่ไปถ่ายรูปแล้วเขาก็นัดกันไปถ่าย ส่วนทั้งห้าคนที่ไปด้วยกัน รู้จักกับแตงโมมาก่อนหรือไม่ ไม่ทราบ เพราะทั้งห้าคนแม่ไม่รู้จักสักคน นางพนิตากล่าว นางพนิตากล่าวต่อว่าส่วนกติกแม่ขอบอกตรงๆ วันนี้เป็นวันที่สามแล้วอยากเจอแตงโมแล้ว แต่ก็ติดที่ผู้จัดการไม่เคยโทรหาแม่เลยสักครั้งเดียว คุณกติกทำไมไม่บอกแม่ว่าให้ไปถ่ายภาพถ่ายรูปหน้าปกเรือ ปกติงานต่างๆ แตงโมไม่ได้แจ้งให้แม่ทราบ เพราะส่วนใหญ่เป็นงานในกรุงเทพ ซึ่งแม่ก็จะไปด้วย ส่วนการเอาไปขึ้นเรือขึ้นเครื่องบิน มันก็ต้องบอกกัน แต่นี่ไม่บอกกันจนถึงป่านนี้แล้วก็ยังไม่บอก นางพนิตากล่าวต่ออีกว่าซึ่งการที่กติกไม่บอกแม่ เอาแตงโมไปลงเรือก็เป็นเหตุผลหนึ่ง ที่แม่ไม่สบายใจจะมาปิดบังอะไร ทำไมไม่บอกกัน แต่คนในบ้านซึ่งเป็นพี่เลี้ยงของแตงโมก็ไม่บอก แม่ต้องโทรไปถามเองเขาถึงจะบอก มันมีอะไรเกิดขึ้น คุณแม่แตงโมกล่าวต่อว่าคือมันจะมีกลุ่มเพื่อนน้องโมกลุ่มหนึ่งเป็นเพื่อนสนิทอีกระดับหนึ่งของเขา วันนั้นที่แม่ไปท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งก็มีนักข่าวมารุมแม่เยอะมาก คนกลุ่มนี้ก็พยายามดึงแม่ออกมา บอกให้แม่ออกมา บอกว่าจะพาไปพบน้องโมและบุคคลสำคัญ แม่ก็ยึกยัก แต่เขาก็เอารถมาจอดรอ แม่ก็คิดจะเอาเราไปฆ่าหรือทำอะไรหรือเปล่า ปิดปากหรือเปล่า ก็มีเพื่อนน้องโมไปขึ้นรถไปพบบุคคลสำคัญ ปรากฏว่าก็ไปพบพวกเขานั่นแหละ แล้วบอกแม่ว่าขอไม่ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวใดๆทั้งสิ้น ส่วนมีเหตุผลอะไรแม่ไม่ทราบ นี่แหละคือสิ่งที่เขาต้องการ ส่วนคนกลุ่มนี้ได้รับคำสั่งมาจากใคร แม่ก็ไม่ทราบ ใครจะสั่งเขาได้ เพราะโมก็ไม่อยู่แล้ว แม่ก็ไม่อยากปลักปลำใคร คุณแม่แตงโมกล่าว นางพนิดากล่าวต่อว่าน่าจะเป็นเรื่องปัจจุบันในเรือวันนั้น อาจจะมีการทะเลาะกัน เพราะมีภาพที่น้องโมมานั่งเศร้าอยู่ในเรือภาพหนึ่ง ส่วนคนอื่นๆไปอยู่มุมอื่น อาจมีใครไม่พอใจน้องโม เพราะในเรือมีผู้หญิงอีกสองคน รวมทั้งหมดเป็นสามคน ก็อาจจะมีผู้หญิงที่ไม่สวยในเรือ แม่ก็เห็นอยู่ คือคนสวยกับคนไม่สวย ต้องเข้าใจมันเป็นอะไรกันไม่พอใจ ส่วนผู้ชายแม่ก็ไม่รู้จัก แค่เห็นหน้าภาพถ่ายเรือ นางพนิตากล่าวต่ออีกว่าการที่น้องโมเป็นดาราดังเป็นเรื่องยากที่น้องโมจะไปนั่งปัสสาวะท้ายเรือเป็นไปไม่ได้แน่นอนน้องโมไม่ทำประกอบกับใส่รองเท้าส้นสูง และแม่ได้เห็นเรือแล้วไม่มีที่ที่จะให้เขาไปนั่งปัสสาวะ จะไปยืนปัสสาวะได้อย่างไรเมื่อใส่รองเท้าส้นสูงจะไปยืนเปิดก้นเหรอ เพราะฉะนั้นการไปปัสสาวะจึงเป็นไปไม่ได้ นางพนิตากล่าวต่อว่าและข่าวก็ออกมาว่าผู้ชายคนหนึ่งที่อยู่ในเรือไปจอดเรือเทียบกับเรืออีกลำหนึ่งเพื่อขอเข้าห้องน้ำเขาทำได้แต่ทำไมไม่ชวนน้องโมไปด้วย น้องโมก็ปวดปัสสาวะเมื่อมีข่าวนี้ออกมามันก็หมายความว่าไม่ใช่น้องโมที่จะไปปัสสาวะท้ายเรือ นางพนิตากล่าวต่อด้วยว่าแม่เชื่อว่าน้องโมไม่ได้ตกน้ำจากอุบัติเหตุเพราะในเรืออาจมีปัญหาอะไรกันก็ตามก็ไม่ใช่ธรรมดาแล้วส่วนห้าคนที่เขาให้การหน้าแม่ยังไม่รู้เลยไม่รู้จัก เขาให้การอย่างไรแม่ก็ไม่รู้รู้จักแค่กติกคนเดียว แม่ก็ยังติดใจแม่เชื่อว่าน้องโมไม่ได้ตกเรือไม่ได้ตกน้ำ ก็จะปรึกษาตำรวจเพราะเดี๋ยวตำรวจสอบสวนแม่และตำรวจขอโทรศัพท์ของน้องโมด้วย ซึ่งขณะนี้โทรศัพท์ก็อยู่กับแม่แล้ว นางพนิตายังกล่าวต่ออีกว่าเมื่อถามว่าแม่มีหลักฐานอะไรไหมนอกจากความรู้สึก คือแม่ไม่พูดแม่ไม่อยากปรักปรำใคร คือแม่เห็นเขาไม่สุภาพกับน้องโมหลายอย่างเขาไม่ได้รักน้องโมไม่ได้จริงใจกับน้องโมในสิ่งที่แม่เห็น ส่วนใครลบภาพใน ไอ จี ของน้องโมแม่ไม่ทราบเพราะว่าแม่เพิ่งได้โทรศัพท์มาเมื่อคืนนี้เองแสดงว่าก่อนหน้านั้นโทรศัพท์ก็อยู่กับกติกนั่นแหละ และกว่าที่โทรศัพท์จะมาถึงมือแม่ก็อยู่กับพี่เลี้ยงของน้องโมพอกติกเอาโทรศัพท์ไปให้พี่เลี้ยงของน้องโมที่บ้านคือเมื่อแม่ได้มาก็เปิดไม่เป็นแต่พี่เลี้ยงเขาคงใช้เป็น น่าจะมีบุคคลอื่นๆที่ทราบรหัส ไอ จี ด้วยขณะที่ให้สัมภาษณ์นั้นแม่ของแตงโมนะครับถึงกับก้มหน้าน้ำตาซึม และกล่าวว่าเดี๋ยวแม่อยากจะเจอลูกก่อนไปเจอลูกก่อนได้ไหมไปเจอลูกก่อนก่อนพบตำรวจได้ไหมจากนั้นตำรวจก็ได้พาคุณแม่ของแตงโมขึ้นรถตำรวจไปที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งจุดที่พบศพของแตงโมนิดา